ทำไมครับผม
ตัวเจาะสอง สองเลยเหรอ
We need to locate a bomb.
Rotate the bomb. Rotate the bomb. โอ้อันนี้ second ของจริง
Drone has located a bomb.
เจโร ฝั่งห้องนู้นก็ด้วยว้าว
ห้องจัดแสดง
ห้อง
อุ้ยทาชังก้า
กิ้ว
10 seconds.
แล้วใครมาอยู่ข้างหลังกูอ้า
5 seconds to go.
นิ้วด้วย
โอ้บอกอยู่ลี่ปากล้องในนี้
โอเค
Proceed to bomb location and defuse it.
เฮ้ยมันยังไม่แปะ เรนฟอร์สต้องรีบวิ่งไป
ความเร็วเป็นของ
เร็วเข้า
ความเร็วเป็นเรื่องของอะไร
เอาเริ่มเป็นเรื่องของฟัน
เรื่องของสิว
เย้
อะไรมาเรียน
ไอ้เหี้ยไปมันแปะไม่ได้วะ อ๋อฝั่งนู้น
เร็วจิโร่ไอ้เหี้ย ไม่ทัน
เมื่อกี้มัน
อย่า
ไม่ทันแล้ว
แวบออกมาข้างนอกอะ
ยิงกล้องยัง
ฮะใช่เหรอ
ฝั่งนู้นยิงกล้องยัง
มันแปะแล้ว
ยิงกล้องยัง ยิงกล้องยังโว้ยกูถาม
เฮ้ยจิโร่จิโร่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
วอลซีรี่กำลังเล่นกล้องตรงนี้เอา มีหน้าต่างเปล่าวะ
มันออกมาพีคทางยาวได้อะ
งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็คก่อน
ระวังนะ
ขอเช็คแป๊บโอ้ยมันมีมิ้วอ่ะ จบแล้วเอ้ยมันพี
เฮ้ยเหี้ยโดนพลิกโอ้โหไม่บอกว่า
วอลลี่ตายวอลลี่ตาย
แกดูกล้องเลย
พาจะกล้าล้มพาจะกล้าตาย
มึงกับกูไม่จบแน่ๆบอก
กูกับมึงไม่จบแน่ๆ ออนปิ๊ง
ไม่ไป โอ้ยมิ้ว
มาดิเจอมาดิตัดเจอมาดิ
เฮ้ยหัวจิ้วหัวจิ้ว
You have dropped the defuser.
หัวจิ้วโดดไปแล้ว จิ้วอยู่ข้างล่างเพียว
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
ไป
ไอ้เฮียไม่ตายว่ะเยเกอร์อ่ะไม่ตาย
หัวจิ้ว เฮ้ยมึงอย่าหันกล้องเร็วกูปวดหัวกูไม่
อ๋อ
โอ้
ผมก็ปวดหัวเหมือนกัน
ไอตัวเพียวตัวเพียว เอานี่ออนปิ้ง ออนปิ้ง เข้ารีวิว ไปไหนเลย ตรงนี้ตรงกอง
ใส่โล่ไหมวะ ไม่อยากวาง
ใช่ไอ้เฮียเยเกอร์ต้องฆ่าแม่งก่อน
เกอร์มันเฝ้าอ่ะ
Time to make a new door.
กองอีโรดระวังระวังเยเกอร์อยู่ตรงกอง
มันใกล้ตายแล้วอ่ะ เดี๋ยวยิงพวกไอ้นั่นให้หน่อย
ปิ้ง
ผมก็ใกล้ตาย อยู่ไซส์ตัวหนึ่ง
Friendly, last operator standing. Op 4 eliminated all friendlies.
จบเลย
ว่าเสียงอะไรกึ่งกักกัก
เยเกอร์มันใกล้ตายแล้วอ่ะกูยิงแม่งไม่ตาย
แม่งยิงไปสองคน
เว้ย บอกไอ้เจมส์อยู่บอกว่ามันมีคนออกมาพีคได้ <laughs>
กำลังจะช่วยมึงเลยก็ยิงกล้องให้เลย
เออมันต้องใจเย็นๆเว้ย
เฮ้ยมาอยากเกมเร็วอะ
อืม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 
User in your channel timed out.
อ้าว
Time down
ไอออกเลยเขารับไม่ได้
User entered your channel.
You show and your channel พี่เป็ดหายไปไหนวะ โดน quest ลายบันดูดไปแล้วอ่ะ
ดูดไปแล้วเรียบร้อย
ว้าย เฟซแม่งทุกวันนะฮะ
Need to use your drone to locate a bomb.
5 กิโลทำได้40คะแนนเอง อะ
First floor
เอ้าจัดเลย
คิดคะแนน
First floor
ก็กูยิงแม่งแต่มันไม่ตาย
First floor First floor
Be advised your drone has located a bomb.
เออ โอ้มีฟรอส
โรซาลี ฟรอ
ฟรอส
10 seconds to insertion. 5 seconds to go.
นิ้วด้วย
สองตัวอะไรโอ้
Proceed to bomb's location and defuse it.
ไม่ วิ่งเด็กเวน
ความเร็วเป็นเรื่องของ
ใครพีก็เปล่าวะ
เฮ้ยมันจะพีคว่ะ
You located a bomb.
เฮ้ยตัวมันค้างเดี๋ยว
ตายแล้วโบเกอรี่ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวยิงค้างอยู่นี่เอลบายเอลบายเอลบาย ตลกเหรอเมื่อกี้ตัวมันค้างอะอยู่ไปละ อ้าวตายสอง
โซเฟียไปเลย มีคนร้องว่ะอยู่ใกล้
Op 4 last operator standing.
บอส อ้าว
Op 4 eliminated.
เอ้นี่ตอนแรกกูว่าจะเข้าห้องนั้นแหละ
เอาแล้วทำไมไม่เข้าอ่ะตัดสินใจช้าอีกอะ
อืม
ห้อง
ห้องเดียวกับมันตอนแรกอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิคนละห้อง ไอ้ห้องเดียวกันถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ที่มันพีคออกมา
พวกอะไรเนี่ยฮะ ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะเผื่อที่บ้าน
ทำไมเสียงสะท้อน
ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
อะไรก็ได้
เว้ย อยากกินไก่ทอดชีสเว้ย
Secure the bombs.
ตอนนั้นก็อยาก
เออ มันอร่อยขนาดนั้นเลย
แม่งกูว่าไม่แน่เลย
ใส่กัญชาเข้าไป กินแล้วติด กินแล้วคอแห้งมาก
Op 4 has located a bomb.
แล้ว คอแห้งนะเจม
Plan your defenses accordingly.
กูว่าใช่ กินแล้วคอแห้งกูว่าใช่แล้ว
ไม่มีผงชูรสไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กัญชานะ
Op 4 located a bomb.
ผงชูรส
Protect it.
<laughs>
10 seconds.
ได้โดรนมาตัวนึง อย่ายิงนะ
5 seconds left. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
ไอ้ นายจะเปิดเรื่อง ว่ามาฟังไอ้คิว เอาพีกันมันแน่ มันมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เล็งสูงไป
ตรงไหนวะเจม
หน้าต่าง เออน่ะ เล็ง
ตรงไหนวะ ที่มองไม่เห็นที่เลย
เล็งสูงไป เออหน้าต่างนั้นอ่ะกูเล็งสูงไง อยู่ต่ำมันอยู่ต่ำไม่อยู่สูงอยู่ต่ำ เออน่ะ ขอพิซซ่าได้ไหม โดดละ
Detected if you remain in this area.
โคตรเยอะโคตรเยอะอร่อย
โอ้ยได้ตัวเดียวเอง
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
โคตรเยอะโคตรเยอะช่วยเพียว
Your location has been compromised.
ช่วยเพียวเยอะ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 
ไปยิงก่อน เออ
เฮ้ยล้มล้มล้ม
ยิงไล่ก่อน ช่วยเพียวช่วยเพียวช่วยเพียว
ดีมากเน็ต
เฮ้ย โอ้โหเนตโดนด้วย
You have entered an enemy controlled area.
ไป แล้วโอ้ยไม่ไปดีกว่า
Leave now.
มันอยู่ไอ้หน้าต่างห้องเกาะสมุไรอะ
เดี๋ยวเฟิร์สเชื่อเฟิร์สมันก็ต้องมา เนี่ยแหละ
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
เจาะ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 
แต่เอ๊ะ เอ๊ะ ว้า
Friendly, last operator standing.
เอ๋หน้ามึงเนี่ย
<laughs> มันโดดมาก็เหยียบแถบกูอะ แต่ว่าฝั่งนู้นไม่มีมั้งไหนกูอะ
อืมอืม
มันมีแทชเชอร์ไอ้เหี้ยเจาะไอ้นี่กูกระจุยหมดเลย
โดนไม่เห็นโดนไม่เห็น
พลิกได้นะเนี่ย
โดนเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โหมีโอกาสพลิก
อันนั้นแหละ
นั่นแหละเพื่อนโอ้โห
สวยงามเพื่อน
ยิงโลแต่ไม่ล้ม โอ้โหจบเลย
หนาม
แพนติ้ง
กัน
ตี
แพนติ้ง
Mission critical. Bomb defuser activated.
ขวามึง ขวา
1 OpFor remaining.
ขวาวัว
ไม่ไม่ไม่ เออ
ว่าอยู่ข้างนอกกระโดดออกไปเจอเลย
You will be detected if you
เอ้ย
ว่าแล้วอยู่มุมนั้นไอ้
remain in this area.
เหี้ย
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
รอเลยวะ
LMG โอ้โห
เดิม
โอ้ยชี
อะไรดีวะ
พีกันสนุกเหลือเกิน
ตัก ตะกิ
เอ เอา ลั่นไวๆ
Secure the area. Keep the bombs protected.
Deploying my trump card. Activating camera.
You feet up.
เกมแม่งบัง
10 seconds left. 5 seconds left.
Laying out the welcome mat.
Activated device. You must protect your bombs from being defused by Op 4. Activated device.
ชอบมาทางนี้กันใช่ไหม ไม่เอียงคอ
Setting down my +1.
You will be detected if you remain in this area.
แล้วเดินเลย
อุ๊ย
อ้ายเดียว
มันทุบพอดีเลย
เออ
You have entered an enemy-controlled area. Leave now.
ยิงเรามั่วๆโดน
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
เนี่ย
ไอ้ทางไอ้นั่นมาทางยาว
Op 4 found a bomb. You must defend it.
ทางฝั่งซ้ายมานะเดียวฝั่งซ้ายมานั่นแหละทางนั้นมา
ศพ
อ้าวเพื่อนจัดการแล้ว อุ้ยตรงเพื่อนมีอีก
Defuse dog
ชื่ออะไรนะ นี่อ่ะตรงที่มี
วอลครี
Op 4, last stop standing.
ตัวนึงอยู่ตรงไอ้เจน อยู่
เฮล
ที่มาร์คเข้า
เฮล
Coming
อ๋อ
เฮล
ไอ้เหี้ยมึงจะออกไปเที่ยวเหี้ยอะไร มึงไม่รอหมอก่อนไรเว้น
จิตใจแครี่เหมือนหมอไง
ไหนดิเหี้ยอะไร
มันยิงไอ้เพียวมั่วเลยมันโมโห
เฟียวอยู่ที่เพื่อน
โดน
เฟียวอยู่ตรงวอลกี้เฟียวต้องสู้มัน
อยากกลับไปหาวอลจังเลย
ดูคลิป บอกไปให้กูพีคเลยทำไมเนี่ย
นะ
เอาก็จิตใจแครี่อ่ะ
ที่ต้นตีนไอ้สัตว์
ว่าไอ้เหี้ยไม่ช่วยหมอไอ้สัตว์โอคิลี่
Op 4 eliminated. Mission successful.
ยืนงงอยู่ อุ้ยเก็บตึง เอาถือโผล่แขนออกมา อ๋อเรายังได้กันอยู่
ห้องเดิมหา
อย่าปากเสียไอ้เหี้ย
เวลา หาเวลาหลังอาหารป้าเขาให้
ซุ่ม
โอ้โหไอ้เหี้ยปากหมายังวะฮะ
สามรอบติดเลยเชี่ย
หาเวลาเลย มึงไม่ต้องเล่นห้องอื่นหรอกห้องเดิมเลยแหละ
อืมอืมอืม
มาละกัน เรือ
อืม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 
ขอปีศาจ อุ้ม
Protect the bombs.
Protect the ball
ดักโดนเลยมา
แกะว่า
มาวะ อุตส่าห์ดักโดนโดรนไม่มา
Got my trump card ready.
นี้ สี่อันโอเค
10 seconds remaining. 5 seconds left. Increase surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
อ๋อ
Setting the welcome mat.
เอ้ยติดอะไรปะเนี่ย
เอาติดเอาติดไอ้เพียวไอ้เหี้ย กูว่าเดินไม่ ไป
Throwing the bait. Welcome mat deployed.
วู้
Op 4 has located a bomb.
เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วเก็บไว้
เจอป่ะน่ะ
You know what to do.
เดี๋ยวสับ
อ๋อ
ขอตรงไหนวะ
เปิดให้อะ
เฮ้ยกูเป็นอะไรเนี่ย บัก
ไปมาเอามารู้วะ ช่วยด้วย ช่วยมาแล้วช่วย
A bomb located by Op.
ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
โล
ไม่โดน
โลมาก
ตายแล้ว
ไอเวรนะ
ข้างหลังไม่รู้
โอ้ย
ทำไมตัว
กอง
โอ้หมอ
โอ้ยหมอเอาไอ้เชี่ยพวกมันทำอะไรกันอยู่วะ ช่วยหมอ
อยู่ในไซต์ก็อยู่ในไซต์กัน
Operator standing.
ตายเดี๋ยวบัสแอชมากินล็อก กินล็อกตาย
โอ้
อ้าว
Op 4, last operator standing.
ตัวเดียวมันปิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้นี่ inside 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 on ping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 
ไหนเฟอร์
Op 4 eliminated.
ว้าว
Mission successful.
ว้าว
กูมีเกมล่าท้าผีมาเสนอว่ะ
เฮ้ยไปไกลได้เฮ้ย
<laughs> ลุงยังไม่ทันพูดเลย
โอ้พี่แอลไม่มีใครเคารพเลยวะเนี่ย
ครับ พูดมาลงพูดมา
พี่ <laughs> ไอคนเหี้ยไอเด็กเหี้ยเนี่ยอย่าไปใส่ใจมัน มันเป็นเด็กเหี้ย